บททัศน์ตอนนี้คือทีมงานของสิงห์บ่อนป่านะครับผม
อ่าเรียบร้อยแล้วไป ขอทีมงานสิงห์บ่อนป่า ต้าพันเปอร์เซ็นต์ จงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป ไป ไป
ที่นี่เลยประเภทลำโตนะครับเยี่ยมยอด ลำโตที่ว่าเยี่ยม
ขึ้นได้สูง ล่างฟ้า สี่สิบ ยี่สิบใจเดียว โย เออหยิบสูงครับ สิงห์บ่อนป่า เอาในล่างในหัวไฟแย้มเปิดเรียบร้อย
หางดี เบิ่งกันไปนี่มันสูง
สิงห์บ่อนป่าบวกต้าพันเปอร์เซ็นต์นะครับผมลำโตสอราชวงศ์นะครับผม
เขากุบกุบกับกับอีก
ทิศทางดีมากๆครับ
การเดินทางเนี่ยสุดยอดมากๆนะครับผม มากหน่อยสำใดนะครับผมรอฟังเวลาสุดท้ายจากกรรมการเลยนะครับผม
เบิ่งเอาหมวกบานนี่
หมวกอยู่หัว
หกสิบเจ็ดสิบพลบาทนี่เบิ่งเอา
เบิ่งหมวกเลยเบิ่งหมวก
เออ
หมวกอยู่หัว
เออหมวกอยู่หัวนั่นเบิ่งเอานี่ กับเวลานี้ตอนนี้อ่าสี่ร้อยสามสิบนะครับ
จากหันลงมานี่
อีกสี่สิบห้าสิบ อ่ะกับพี่น้องเบิ้งเจ็ดสิบแปดสิบเบิ้งบัน หมวกเด้อเบิ้งหมวกเด้อ
ได้เมื่อทุกคะแนนเลยท่านเลยบาน
อ่า
อ่ะตามหนาปัดได้หมงเด้อ
สบายมาก
ได้ห้าสิบแล้ว
บอบอสปลอดภัยปลอดภัย
ได้หกสิบแล้ว
ไปหาเบิ้งว่ามันบอไปหาเบิ้ง
ได้เจ็ดสิบแล้ว
ปึ้ง
ออกเบิ้งล่ะ
เจ็ดสิบห้า
เออ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนนะครับผม
สี่ร้อยมันบ่ทันได้เว้า
สิงห์บ่อนป่าบวกต้าพันเปอร์เซ็นต์
คนบวก
วงเล็บสราชวงศ์นะครับผม ส่วนมาตรฐานตอนนี้นะครับผมนี่คือที่มาของสราชวงศ์
นะแบ่งกันซะรอฟังเด็กสุดท้ายนะครับ
ครับผมอยู่ในพื้นขาวๆบางๆนะครับ
กับคุยเลยนะครับคุยเลยท่าน นักสู้จากน้ำยืน คุณพี่อาก มาดูแลหน่อยไอ้เตี้ยหมวกลาย มาคุยกับแอนหน่อย ลงสากตาตกใกล้ๆนี้หลาย สองราชวงศ์ อ่า สอราชวงศ์จง โชคดี
สาม สองหนึ่งไป้า
เออลมเด้อใจ ลมนะครับ กับไปที่องศาบอบแจมนะครับ นะบว่ากันรุ่น
นมโต
ออกบ่อหมุนแล้วก็ล่มๆนะครับ
ครับผม เบาได้สำไหนนะครับเบิ่งกันไป เพราะว่าองศานี่บ่สูงนะครับ
ไหลลงมาเง่าพอสมควรนะครับผม หกสิบสิบวิครับผม เลขกำกับนะครับผมหกสิบ
หางดี
หกสิบสิบวิ
องศาเท่านั้นนะครับ
องศาต่ำๆเบิ่งนะครับผมว่า
ผ่อนจิตบางๆครับ
น้ำหนักหางสิได้ สุดยอดบ่ครับผม
เบาได้ดูระดับ
รอหล่นเวลาสุดท้ายเลยครับผม
ผ่านไป
สามร้อยเจ็ดสิบผ่าน้ไปครับผม
โอ ยจะไปเทศจังไหนมันคือเฮ็ดได้เบาคักเบาดีเลย
องศาต่ำๆนะครับผม
ยังทำเวลานะครับ ตามลงมา เต้งเป็นตางึดนะครับ สามร้อยแปดสิบ
ก็ต้องงึดนะครับ
เอา แน่นอน
องศาต่ำๆนะครับผมเปิด เปิดต่ำๆนะครับผมสามร้อยแปดสิบนะครับผมนาเงิดครับผม
โอ้ย
ผู้ใดเห็นกับว่าเพนะครับที่แรกนะครับผม
มันได้พบสามร้อยเก้าบอหมงบนวัน
ผู้ใดเห็นกับว่าเพนะครับผม
บงหมดแล้วแล้วคนสองกล้อง
ปีศาจหางของแท้ครับผมสุดยอดของน้ำหางน้ำหนักหางเลยครับผม เบาแบบเบาอีหลีอีหลอครับผมเบาสุดๆลอยองลองลองบ่ลงจักเถื่อนะครับผม เลขเกือบเจ็ดสิบนะครับผมเลขหมวกสิบวินะครับผมสามร้อยเจ็ดสิบถึงสี่ร้อยสิบวินะครับผม
อำนวยความเป็นไปแล้วว่าท่านเด้อพี่น้องแฟนพันธุ์แท้นะครับ
เจ้าสะอาดนะครับผมเจ้าสะอาดนะครับผม
โอ้พี่น้องแฟนพันธุ์เทีย
บนท้ายตอนนี้คือที่ม่านของจอเจริญสุขนะครับผม จอเจริญสุขนะครับผม
เสี้ยนจากวังหินหกสิบถอยยังอีกยังเสียอีกเลยลูกพี่ รอบเบิ่งที
กับนี่ นี่คนถามมาคำว่าเสือหมงนั่นได้มาแบบใด ดังเช่น ประวัติศาสตร์หลายๆเสือนะครับเสือมเหสวนเสือนั่นนี่ มันหลายศพนะ แต่เสือหมงนี่ได้มาแบบใดสนิท
มันบรรยายพอถึง มันได้
บนฐานตอนนี้คือที่ม่านของจอเจริญสุขนะครับผม จอเจริญสุขนะครับผม
เสี้ยนจากวังหินหกสิบถอยยังอีกยังเสียอีกเลยลูกพี่ รอบเบิ่งที
กับนี่ นี่คนถามมาคำว่าเสือหมงนั่นได้มาแบบใด ดังเช่น ประวัติศาสตร์หลายๆเสือนะครับเสือมเหสวนเสือนั่นนี่ มันหลายศพนะ แต่เสือหมงนี่ได้มาแบบใดสนิท
มันบรรยายพอถึง มันได้
เอามืออื่นนะครับทางพ่อเด๋ไปบ้านหัว
พี่ไอ้ถอยออกสิปล่อยเลยเด้อนายเด้อ อ่ะครับโชคไผ่มันมันนะครับเบิ่งน้ำกัน ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆจอจะเริ่มสุข ขอให้ทุกท่านจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป้า
สาม สองหนึ่งไป ไฟเขาหลอดพี่ไอ้อ่ะแก้ไข
มันเป็นลืมบ่
เอามาพี่ไอ้ ลองมาเนาะ สาม สองหนึ่งไป อ่าเชิญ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 นะครับจังหวะสุดท้ายนี่เป็นหกที่มีดึงเด้อ อ่าเบิ่งกันนะครับ ทางสิบหกตึงตึงแล้ว จังหวะสุดท้ายไปสะบัดนะครับ อ่าสงสัยว่าหางบอไหวนะครับ อ่าเบิ่งกันนะ ลั่นออกเบิ่งด้านซ้ายไป อ๋อพุ่นอ่ะสองเบิ้งเอาเก้าอี้ไปนั่งลูกเอาเก้าอี้ไปนั่งนี่ นี่นี่นี่เอาปีไปนั่งนี่นี่นี่ใส่เนี่ย เออเอาควันไปไว้อยู่เอาโอเค
อ่าวางแล้วนะครับ มาครบมาครบ
อ๋อ โอ้ไปสะบัดเด้อพี่ไอ้เอ้ย พี่ไอ้คอง
แต่ที่ขาดออกน้อยๆนะครับ ช่วง
กับเบิ่งกันไปท่านเบิ่งกันไปลุ้นกันไป
ช่วงปลายปลายหางนะครับ
ครับตอนนี้กำลังได้เจ็ดสิบนะ
แต่ก็ควนใหม่หินหินอยู่ปลายหางนะครับ
ไม่ทั้ง หัวทั้งหาง
ลดน้ำหนัก ใหม่เขาไม่อีกเลยได้อนั่น
มากน้อยส่ำใดโปรดติดตามเวลาสุดท้ายจากกรรมการนะครับผม
หางเปื่อยออกไปเรื่อย
เอ้ยตายห้าแล้ว นี่ละพี่น้องฟ้าผ่ากลางเดินเลยนะ
แปดสิบ
ครับ เอ้ยขากานาดพี่ใหญ่เอ้ย นี่ฟ้าผ่ากลางเดินนะครับ นะ บวกกันเลยท่าน นะ ตามที่พ่อแดงประกาศนะครับ ตามลงมา เติม สี่ร้อยห้าคะแนน เออ
จอเจริญสูงนะครับผม สี่ร้อยห้า คะแนนครับผมจอเจริญสูงนะครับผม
จังไดจะ ไม่หางไปเรื่อยไปแดงตาเบาไปเรื่อย
เลขกำกับก็คือ
ว่า
ห้าสิบห้า เก้าสิบ นะครับผม ชนะสะอาดเลยครับผม
อ่ะเก่ง